เราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไปดูคนพารวย เราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไปดูคนพารวย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเอกพารวยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอินทผลัมในเมืองไทยนะครับก็ติดตามชมใน YouTube นะครับแล้วก็ สื่อโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับที่เราไปเผยแพร่อยู่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับ วงการเรื่องอินทผลัมในเมืองไทยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เรามาอัปเดตหลังจากที่ผลผลิตของสวนผู้ใหญ่ทองออกมาแล้วเนี่ยเป็นที่ยอมรับของกลุ่มกับเรียกว่าผู้บริโภคแล้วก็ ห้างร้านทั่วไปนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับแต่ว่าวันนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเรื่องของการแยกหน่อนะครับคือหน่อของเราตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับพี่ผู้ใหญ่
หน่อเรา3 ปีครับ
3 ปีนะครับวันนี้มาแยกหน่อเพื่อจะให้กับพี่สืบพงศ์นะครับพี่สืบพงศ์ก็เป็นเกษตรกรด้วยแล้วก็เป็นมีทำงานประจำเป็นข้าราชการด้วยนะครับพี่สืบพงศ์มีแนวคิดยังไงถึงมาปลูกอินทผลัม
คือตอนนี้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเกษียณออกมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ควรจะมีพืชอะไรที่ควรจะเป็นรายได้เข้ามาสู่
อ๋อ
ในระบบของเรา
ครับ
หรืออย่างน้อยเนี่ยเราปลูกไว้ให้เห็นว่าอินทผลัมที่เมืองไทยเนี่ยสามารถปลูกได้แล้วได้ผลิตผลที่ดีโดยที่เราใช้พันธุ์ที่เป็นเนื้อเยื่อ
ครับ ครับอันนี้ก็คือต้นเนื้อเยื่อแต่พี่เนี่ยจะเอาไวกว่าคนอื่นก็คืออันนี้ซื้อจากต้นแยกหน่อไปเลยนะครับก็คือหน่อมาปกติแล้วที่เราปลูกกันมาก็คือต้นจากหลอดแคปซูลนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 1,600 บาทต่อ1ต้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้เรื่องของต้นอินทผลัมจากแลบ DPD เนี่ยยังขาดตลาดซึ่งการเจริญเติบโตเนี่ยไม่พอกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทย
ครับ
นะครับต้นขาดตลาดมากแล้วก็รอคิวกันยาวนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีนะครับว่าเราแยกหน่ออย่างนี้นะครับ เรื่องของหน่อเรามีเทคนิคการแยกยังไงครับพี่ผู้ใหญ่
ครับเราก็ใช้เลื่อยยนต์ผ่าเลยครับ
ครับ
ผ่าให้เสมอกับต้นแม่ครับ
ใช้เลื่อยยนต์มันดีกว่าใช้ชะแลงอันนี้ยังไง
คือมันง่ายกว่ากันครับ
ครับ
และต้นไม่ช้ำมากเลยครับ
ไม่ช้ำมาก
ครับผม
และหลังจากนี้จากการแยกหน่อเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปทำยังไงต่อต้องฆ่าเชื้อหรือต้อง
ก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราครับ
ฆ่าเชื้อรา
ฆ่าเชื้อแล้วก็เชื้อราครับ
ครับ
แล้วก็ยากันแมลงถ้ามีก็ราดไปด้วย
การแมลงล่าไปเลย
กันแมลงจอ ครับผม
แล้วตอนเราไปปลูกต้องเตรียมดินต้องอะไรไหมครับจากที่นำพี่เข้าไป
ก็ให้เตรียมหลุมเตรียมดินให้ดีครับผม
ครับ สูตรสำคัญของนี่คือ
ก็ใช้น้ำหมักหน่อกล้วยครับ
น้ำหมักหน่อกล้วย
นั่งดอกกล้วย
<laughs> น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาเวลาเราเปิดแนะนำก็พี่ก็ลองมาดูว่าน้ำหมักหน่อกล้วยทำยังไงถ้าทำไม่เป็นก็มาซื้อไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดทำเป็นมั่นใจก็คือทำใช้ได้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าพี่ผู้ใหญ่ก็ไม่ห่วงวิชาสามารถนำไปใช้ได้
เป็นจุลินทรีย์ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับเป็นหน่อก็คือหน่อกล้วยที่เราปลูกเนี่ยไปมีการหมักแล้วก็เอามาใช้แต่ว่าคือทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการเรียนรู้ว่าแต่ละช่วงว่าต้
จุลินทรีย์ครับ
ต้องใส่อะไร
องใส่อะไรต้องให้อะไรมันถึงได้ผลที่ดีนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ทำมาจากประสบการณ์3
ครับ
ปีเนี่ยผลผลิตออกมาก็คือเป็นที่การันตีแล้วว่าเฮ้ยโอเคมันใช้ได้จริงๆนะครับแต่เรื่องของหน่อนะครับหน่อต้นนี้ที่เราเนี่ยครับท่านผู้ชมคือมีความสูงมากแล้วก็หน่อใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนนี้มีอยู่เหลืออีกประมาณแค่50หน่อนะครับก็คือ
ครับ
15,000 บาทนะครับแต่ต้องเอารถมารับเองนะครับต้องเอารถมารับเองนะไม่มีบริการจัดส่งนะครับก็สนใจก็ลองโทรมาสอบถามกันดูนะครับว่ามีจำนวนจำกัดแค่50ต้นเท่านั้นนะครับก็คือจากหน่อจากการดูแลที่ดีเลยนะครับแล้วก็เป็นต้นพันธุ์เนื้อเยื่อทุกต้นนะครับเป็นบาฮีอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
เรื่องของมาตรฐานเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนเพราะจะตัดจากต้นให้เห็นนะครับมั่นใจได้นะครับก็คือจะไม่ชำไว้รอนะครับจะ อย่างพี่สืบพงศ์วันนี้มารับเนี่ยก็คือจะมาแยกหน่อแล้วพี่ก็เอาไปเตรียมลงหลุมได้เลยนะครับเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจด้วยนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าแยกหน่อไว้ก่อนไปรอเนี่ยหนึ่งเนี่ยโอกาสที่ว่าเฮ้ยคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันชัวร์จาก
เป็นดอกแท้
ต้น 100%
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราคิดกัน
ครับผม
ถูกไหมครับก็คืออยากให้ลูกค้ามาเห็นพื้นที่จริงๆว่าเป็นแบบนี้แล้วคุณมาดูก่อนแล้วเอาป้ายมาเขียนไว้เลยอันนี้แล้วจะมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มารับไปได้นะครับ
ครับครับ
พี่ผู้ใหญ่มีอะไรแนะนำหรือเตือนใจให้กับเกษตรกร ในการจะเริ่มปลูกอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อตอนนี้พี่เขาจะได้รู้ด้วย
คือหนึ่งนะครับ ก็เตรียมดินเตรียมอะไรให้พร้อม
ครับ
สองก็เตรียมตังค์ไว้พร้อม
<laughs> ครับผมครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็ดูดีๆครับเพราะช่วงนี้มันมีการหลอกลวงกันเยอะครับ
ครับ
ครับผม
นะก็เป็นข้อคิดแล้วพี่ทิ้งท้ายหน่อยเกษตรกรมือใหม่ด้วยเล่นของชุดใหญ่เลย
ครับ
นะครับ
คือในส่วนนี้นะครับเราเป็นมือใหม่
ครับ
ไม่เคยปลูกของประเภทนี้มา เราก็ต้องฟังจากผู้ที่เคยปลูกมาแล้วแนะนำ
ครับ ครับ
อะไรที่เขาห้ามเราก็อย่าไปทำ
อืม อืม
อะไรที่เขาแนะนำว่าใส่ประมาณเท่านี้
ครับ
เพื่อให้มันอยู่ได้โอเคพอทุกอย่างมันดีขึ้นเราค่อยมาเพิ่มเสริมอะไรให้ได้
อ่า อืม
ผมก็ต้องถามผู้ใหญ่คอยตลอดนะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ได้ครับ
ต้องทำตามก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลมีเทคนิคอะไรดีก็โทรสอบถามผู้ใหญ่
ครับ ได้
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลาย ๆ ที่เขาก็มีก็ดูเพื่อจะมาใช้ในพื้นที่เรา
ครับ
มาปรับว่าเฮ้ยในพื้นที่เราแต่ละจังหวัดเนี่ยการดูแลเรามีอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสวนรุ่นพี่เรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่าแต่บางคนอายุน้อยกว่าแต่เขาปลูกมาก่อน
ครับ ครับ
ที่บุรีรัมย์เหมือนกัน
อ๋อ
มีอยู่ประมาณสัก 6-7 สวน
ครับ
นะครับที่เขาปลูกอยู่อาจจะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดกันได้
ได้ ครับยินดีครับ
นะครับก็เรื่องราวอัปเดตนะครับเรื่องของวงการอินทผลัมช่วงนี้นะครับก็ยังมีอะไรอีกเยอะเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเรื่องของการดูแล ทำอย่างไรนะครับเรื่องของการแทงจั่นการผสมเกสรการให้เรียกว่าให้ปุ๋ยนะครับมันมี step แต่ละเดือนละเดือนต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็ติดตาม รับชมกันนะครับแล้วก็กดติดตามไว้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆมันจะเด้งไปหาท่านทันทีนะครับหรือว่าเขาเรียกว่ากด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็เรื่องราวดีๆยังมีที่นี่ผู้ใหญ่จะมีแนะนำอีกหลายเรื่องมากนะครับก็ถ้ามีเวลาเราก็จะมาเผยแพร่สิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องของอินทผลัมนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยส่วนไหนดีนำไปใช้ถ้าท่านมีดีกว่าโทรบอกเราเราจะไปเผยแพร่ให้นะครับแล้วก็ติดตามชมครับกับรายการเป็นเอกพารวยครับ
ได้ต้นพันธุ์ไปแล้วครับจากลุงผู้ใหญ่
ครับ
ก็จะดูแลให้ดีครับ ถ้าไม่ดียังไงต้องลุงผู้ใหญ่ไปช่วยดู <laughs> คนที่จะฝากปลูกนะมือใหม่นะครับก็ฝากว่าขอให้เลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีต้นพันธุ์ขอให้เป็นของเนื้อเยื่อเพราะจะไม่เสียเวลาเพราะผมดูใน YouTube ในอะไรมาหลายหลายที่ผลสุดท้ายก็คือเนื้อเยื่อดีสุดครับ ขอบคุณครับ
เราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไป ไปดูคนพารวย